สวัสดีครับวันนี้ผมนายฤทธิพร ขวัญทองจะมา ฝึกปฏิบัติการบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์และโปรแกรม ZOOM ครับโดยการเขียนโค้ดในเว็บที่ชื่อว่า ออนไลน์ จี ดี บี ดอท คอม ครับผม ครับอย่างแรกนะครับผมจะใช้คำสั่งในการ คำสั่งแสดงผลที่ชื่อว่า printf ครับคือคำสั่งที่แสดงผลทางออกทางหน้าจอนะครับผม แต่ว่าด้านขวาเราต้องเปลี่ยนเป็นภาษา C ก่อนนะครับ ผมก็เขียนชื่อนามสกุล ไปนะครับโดยการใช้ คำสั่ง printf ในการแสดงผลหน้าจอเหมือนกันและมี backslash n ในการขึ้นบรรทัดใหม่ครับก็มี semicolon มีแบบในการหายคำสั่งทุกครั้งนะครับ การเขียนข้อความนะครับ ทำการกดรัน เป็นข้อความที่ผมเขียนคำสั่งเอาไว้ขึ้นทางหน้าจอ